สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเดินผ่านม่านบาหลีกันนะคะ เห็นไหมคะ ทั้งสองข้างเลยเป็นม่านสวยๆมาถ่ายรูปกันนะคะ ตรงนี้เราจะพาเพื่อนๆเดินไป ที่ทานอาหารในร้านอาหารที่อยู่กลางนานี่นะคะ นี่เป็นวิวสวยๆนะคะ มีทางเดินทอดออกไปในนา นะแวะให้ว่าใครจะนั่งซุ้มไหนซุ้มไหน ชอบใจซุ้มไหนเลือกได้เลย ซุ้มทรงกลม ซุ้มแบบตูบนะคะ แล้วก็ข้างทางก็จะมี ที่เลี้ยงสัตว์ค่ะ จะมี นกกระจอกเทศ แล้วก็แพะนะคะ นี่เป็นเพื่อนกันอยู่ตรงเนี้ยนกกระจอกเทศกับแพะอยู่ทางขวามือเนี่ยนะเด็กๆชอบดูนะคะ ผ่านมาก็จะมีกระต่ายให้ชมด้วยนะคะ ถ้ามีลูกเล็กเด็กแดงมาด้วยนี่พามาดูชอบเลยนะคะ มีแพะกับนกกระจอกเทศสองตัวยืนอยู่นั่นนะดำๆนะคะ นี่วิวเดินเดินเดินมาทางนี้ค่ะ เพื่อนๆเราจะพาเพื่อนเดินทอดสะพานลงไปในนาไกลสุดลูกหูลูกตานะก็จะมีวิวเขานะคะ นี่เป็นแบบนี้ร่มรื่นนะลมพัดใบไม้ปลิวไหวๆเห็นไหมคะลมเย็นสบาย เราชอบภูเขาล้อมรอบค่ะเป็น ล้อมรอบเมืองแพร่ของเรานะคะ เนี่ยเป็นวิวเขาแบบนี้วันนี้อากาศดีดีค่ะ ลมพัดโชย เพราะว่าเป็นบรรยากาศประมาณว่าไม่ร้อนจัดนะคะร่มรื่น เพราะว่าตรงช่วงนี้จะเป็นฤดูฝนนะคะ ตรงเนี้ยเย็นสบายเลยนะคะ นี่เราเลือกซุ้มนี้ละกันเดี๋ยวเราจะนั่งซุ้มนี้นะคะ จองก่อนนะคะเดี๋ยวสั่งอาหารแล้วมาทานกันตรงนี้ ถ้าใครมาครอบครัวใหญ่นะคะ ก็สามารถนั่งโต๊ะยาวนู่นนะคะ ที่ศาลานั่นก็เหมาะดีนะคะ แล้วก็ชมวิวเขาไปด้วยทานข้าวไปด้วยนะคะ มีความสุขนะคะเพื่อนๆ เจียดเวลาหาความสุขกันนะคะ